สวัสดีครับ นี่รถ ที่จ้างเพิ่นขนมานะครับเลยมาฮอดแล้วครับ ตอนนี้กำลัง เล็งมือกันเต็มที่นะครับ ทุกแผนกทุกระบบขับซอยกัน ก่อน เดี๋ยวรอที่การกินข้าว เป็นสิบนาที สวัสดีครับป๋า ไม่นี่ บ่ ไลฟ์สดไปบ่มีสัญญาณ เล็งซอยกันครับทุกแผนกเลยครับตอนนี้ครับ
ทุกแผนกช่วยกันนะครับ ทุกคน ตอนนี้เอฟตรงเอฟซีเป็นเมา ว้าบางที ร้อย ร้อย ห้าร้อย
เอาเมีย
ฮะ
จักบาท จักบาท
ห้าสิบคน
อ่า ครับเอาจัดการแล้วเด้อเดี๋ยวผมบอกให้ ครับเหมาน้ำเหมา เอ็มร้อยห้าสิบให้ทีมงานนะครับ เอ็มร้อยห้าสิบเครื่องดื่มชูกำลังครับจัดมาเลยครับ เติมกำลังใจทีมงานครับ คือรถคันนั้นก็จอดซ่อมอยู่นะครับอันนี้ก็ได้เหมารถขึ้นมา แผงทั้งข้าง อีกแผงนึงแล้วครับ โอเคโหลดของลงจากรถแล้วครับไปที่กัน ถึงขั้นตอนการตั้งนะครับเพราะว่า รถคันนี้เป็นรถทุกนั่งร้านรถทุก อ่าเหล็กกาก นะครับ อยู่ในรถคันนี้หมดนะครับ พี่น้องคอมเมนต์ให้กำลังใจทีมงาน ได้ใต้คลิปเลยนะครับ
ขอบคุณเสี่ยนนท์ ขอบคุณเสี่ยนนท์นะครับตอนนี้เครื่องดื่มชูกำลัง
ถ้าตั้งพร้อมกันแบบนี้ทุกมื้อบ่พอ สองชั่วโมงเนี่ยเนี่ย ไม่หรอกป่ะ
โอ้ยเสียว่าแต่จะเอาแบบนี้จังมือ มันลำบาก
บอกพูดถึงว่าขั้นซอยกันเบิดทุกคนแบบนี้ แต่ว่าหากมันกับเปลืองแห้งเนี่ยจากน้อยเนาะ
เหตุการณ์เฉพาะกิจ
ครับ
เอาสู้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  เดี๋ยวก็เดือด
แซ่แล้วป่ะป่ะ
แซ่แล้วแซ่แล้ว
โอเคครับ พี่น้องเบิ่ง การเห็นงานครับเบิ่งนางลานก็ขึ้นไปคนคนกับคน นะครับ สั่งแลนด์มาร์ค สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ตั้งแล้วก็ลื้อลื้อแล้วก็ตั้งทุกมือรถเดินทุกมือนะครับ บางครั้งก็เช็คได้แต่เบื้องต้นนะครับรถ นะครับพี่น้องหลายคนก็เป็นห่วงว่าควรเช็คสภาพรถ นะครับกะกะเช็คอยู่ครับ วิ่งกินข้าวอยู่แป๊บนึง
ที่บ้านหาเต็มอยู่
วิ่งกินข้าวอยู่ แป๊บนึง จบคลิปนี้เลยพาพี่น้องไปเฮ็ดบุญนะครับไปทำบุญด้วยกันนะครับที่วัด ครับ
คนมานั่งหาวะนั่น
แมน
เออแต่ที่ตนน่ะ โอ้ยมานั่งหา โอกาสตายตรงนั้นที่ตน อยากไปถามไหม
คนไหลเลยครับพี่น้องครับ โอ้ยิงมาแล้วไปไปห้องพ่อกันใช้ ยิงเสร็จแล้ว มาลุยๆพี่บอลเดี๋ยวเอาน้ำมาแจกเพื่อนเด้อเดี๋ยวผมเมาน้ำไว้แล้ว ป๋าสวัสดีครับ โอ้นี่บ่ นี่ หลังนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยมาโอนเงินให้ เออเดี๋ยวแซ่มันเย็นยังไงพี่บอล อ่า เติมกำลังใจกันครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยว คลิปหลังยี มารายงานผล ว่า ขั้นตอนการตั้งเวทีใช้เวลา กี่ชั่วโมงกี่นาที นะครับตอนนี้พาอุ๋งอิ๋งไปเฮ็ดบุญกันครับ เป็นตัวแทนของพ่อโจนะครับนี่ลูกสาวเก่งไรครับ ย้ำพ่อโจบยุกอะ ลูกสาวนี่นะครับ แทนในทุกอย่างนะครับเก่งมากนะครับ นี่ไปแม่หน่อยพี่หมอนอิงแม่บี นะครับพ่อยุทธ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่มองโหลดคลิปอยู่นี่เด้อไฟฟ้าอยู่นี่ มา เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ